คุณโยมเนาะ ร้านครัวเช้า
ครับ
ร้านครัวเช้า
พอดีวันเกิดครับเมื่อวาน
วันเกิดเออเมื่อวานนี้นะวันเกิดนะ
ครับ ครับ
โอ้เขียนให้พ่อหน่อยพ่อจะได้พูด อ่า เขียนก่อนก็ได้
ครับ
สาธุสาธุ มีซ้ายด้วยนะ มีซ้ายด้วยมีซ้ายด้วย
ไม่ชื่อไม่ชื่อ
สาธุ ที่ยาเนาะ
ดีนะ
นะดีแล้ว ไม่เปิดดูจะเขียนอยู่นะอยู่นะ มีแรงเขียนอยู่แต่ไม่อ่านคนเลย หลังพออยู่มันทำเหมือนว่าเดี๋ยว โยมสมบูรณ์นั่นไงนั่นก็ได้นะ ไม่กี่วันก็ได้ไม่กี่วันก็ได้ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมณัฐ ณัฐนันท์ อริยะ อินทรวานิช ได้ทำบุญวันนี้เมื่อวานนี้ไม่มีโอกาสมา มีภาระวันนี้ก็มาทำบุญ ในโอกาสคล้ายวันเกิดของคุณโยมคุณโยมณัฐนนท์ อริยะ อินทราวานิชก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าอินไปจงปกปักรักษา คุณโยมขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาดีการทุกเมื่อเธอ เจ้าของร้านอาหารครัวเช้าเมืองอุบลน่านี่นะ ส่วนท่านที่สองคือคุณโยมศรีรักษ์สอนอาจ วันนี้มาทำบุญแข่งท่านมาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินไปปกปักรักษาคุณโยมศรีรักษ์สอนอาจขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญ ด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทอญส่วนท่านที่สามคือคุณโยมบุญมีเชื้อปทุม เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ได้ตักบาตรบ้านคุณโยมประจำประจำเมื่อก่อนตักอยู่หน้าบาตรคุณแม่บ้านก็ มาทำบุญตักบาตรประจำประจำเลยร้านเสริมสวย สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์คุณพ่อบุญมีก็มาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่บุญแปลงปกปักรักษาคุณโยมบุญมีพร้อมด้วยคุณโยมสมบูรณ์เชื่อปฐมขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทินส่วนท่านที่สี่คือ คุณโยมคุณวิ วิระ วิรวัฒน์มาลาวันได้มาทำบุญทุกวันพระนะเมื่อก่อนก็บิณฑบาตหน้าบ้านก็มีคุณตาคุณพ่อวีรพงษ์มาลาวันตักบาตรวันนี้ท่านก็ไปอยู่ในสวรรค์แล้วให้ ส่งให้ลูกชายมาทำบุญตักบาตรประจำประจำเลยก็ขอว่าบารมีหลวงพ่ออินแปลงปกปักรักษาคุณโยมวีรวัฒน์ มาลาวันขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวาจันโตสัพพโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีเท ยุโกภวะอภิวาท สีเลียสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังสาธุสาธุ